โอเคครับและนั่นคือเยตินะครับเยติมนุษย์หิมะ เยติบนภูเขาหิมะครับผม นะครับเราจะ ยิงเป่าหัวมันโดนด้วย เนี่ยต้องมายืนที่สูงครับแล้วก็ติด headshot ให้เยอะๆมันจะได้ตายไวๆ อีมานี่ไปไหน อ้าวเฮ้ย <laughs> อ๋อรู้แล้วที่มันวิ่งหนีเพราะมันกำลังจะตายนั่นเอง แหมไม่ทันหรอกครับ นะมาดูซิ ผมว่าคงจะเป็นหนังนะไม่ใช่โอเคได้ตั้ง3แน่ thank you
ไปล่าเยติกัน
ดีครับ ใช่ครับล่าเยติเราเพิ่งไปล่ามาแล้วครับผมใช้ปืนล่าครับแปลกไหมครับ
เฮ้ย
โหดเถื่อนกันจังวะ
<laughs>
เออลืมไปลูกกระสุนที่ผมนี่หมดเลย
ของผมนี่ลูกธนูใช้ไปเกือบหมดแล้ว ยิงไม่โดนนะครับ
เนี่ยครับไม้เหล็กหยิบ คราฟเอาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ครับผมขอแค่ส้มก็พอครับ
โอ้ปืนเอฟ
นะครับตอนนี้ก็ได้ส้ม
ผมก็มีแต่ไม่อยู่บ้านนู้นอ่ะไม่ได้หยิบมา มีปืนเนี่ยสบายก๊อก
อ๋อ งำ โคตรอุบาทเลยครับ พอดูมุมนี้แล้วโคตรโรคจิตเลยครับนั่นเดาทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับว่าแต่ด้านหน้าเนี่ยมันเดายังไงครับเนี่ย เจาะรูครับ
เดี๋ยวจึงได้กับบรรลุจน
<laughs> คริสโตเฟอร์นี่ ทำหน้าแบบนิ่งๆมากครับสงสัยโดนจนเคยชินครับลองดูหน้าเขาดิครับ
โอ้
จิตใจช่างเข้มแข็งมากครับนิ่งตลอดเลย
จิตใจโอเค นี่ครับเราล้อมทิศเลยก็ได้ครับผมก็เจาะรูด้านข้างเอา
หลาย
เจาะด้านข้างเอาด้วยครับ นี่
อีกคน
เย่
โอ้
นี่แบบ
แดดมาแล้ว
อีกคนหนึ่งเอาด้วยครับอีกคนหนึ่ง
กูนี่มึน โอ้ยโอ้
โอ้นึกถึงคอเจ็บ
อีกคน
ผมนี่ไม่ไหวแล้ว
โสมครับคนนี้โสม
ดูดิครับเขาบอกเขายอมแพ้แล้ว
ไปโลก
โอเคไปต่อครับ งั้นนกอีกแล้วครับเอากระต่ายเดี๋ยว
นี่กระต่ายครับกระต่าย
กระต่ายกระต่าย
กระต่ายน้ำแข็งครับกระต่ายน้ำแข็ง
เมื่อกี้ยิงติดคริสติคอนเนี่ยยิงออก2ลูกเลย
ผมนี่ยิงติดพื้น
ผมนี่ยิงติดถนนเลย นี่ไงครับ
เฮ้ยทำไมกระต่ายตัวนั้นมันสวย
ซากรถคุณยังอยู่เลย
นี่รถคันเก่าผมครับเป็นรถที่ช้าครับผมเลยทิ้งแล้วก็เอาไปใส่เครื่องยนต์ใหม่
เป็นรถเต่า คันนี้
โอ้โห
ดูนะครับ
สภาพยังดูดีอยู่เลยครับ
ครับ
แต่ไอ้ด้านข้างนี้เริ่มหาย
ด้านข้างเริ่มหาย ว่าแต่มันสามารถถอดโครงรถเนี่ยทางด้านข้างเนี่ย
โอเคสีนี้สวยมากครับผมก็อยากได้โครงไอ้เนี่ยข้างหน้านะเพราะว่าข้างหน้ารถผมไม่มี
อ๋อของผมมันมีแต่โครงด้านหลังครับผม เสียจุย สีผมก็อุตส่าห์ทาไปแล้วด้วย
ไอ้คนที่ตัดปูนี่เร็วอย่าง
อันนี้เป็นแผนกไฟครับ
แผนกไฟ <laughs>
มาเป็น support แทนผมเหรอ
เป็นคนขี้หนาวครับ
เฮ้ยผมที่แรกผมว่าผมจะไปทะเลทรายแต่คุณสไปซ์ใส่ถุงนี่บอกให้ผมไป ที่หนาวผมเลยเอาตู้เย็นมาหนึ่งอัน
<laughs> เขาโอ้ ยิงอะไรตกใจ
โอ้โหกัน
ยิงกระต่าย
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับ
มาของเขาว่ายิงกระต่าย
โอ้ยังไม่ตายโอ้โดนแล้ว
ยิงคุ้มกระสุนไหมครับนั่น
นะครับ ที่มาของเขาว่ายิงกระต่าย คุ้มมากเลย
สงสารกระต่ายจับใจครับเนี่ย
เนื้อขาวหนึ่งอันนะ
ที่นี่รู้สึกผมจะเจอรถ MTV อยู่คันหนึ่งด้วยครับ สภาพกำลังดีอยู่เลย มีทั้งกล่องเก็บของด้วย
ผมลืมลาบูกินี่ไว้ที่บ้านนะครับ
ผมลืมรถสปอร์ตเอาไว้ที่นู่นนะครับที่นู่นที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นึกไม่ออก
แล้วก็อะไรนะ BMW ก็ยางรั่ว อยู่หน้าบ้านเนี่ย
โอเคอะยอมแพ้กระต่ายตัวนี้
รถถังก็ยางรั่ว
รถสั่งยางด้วย
ไม่รู้ไปเติมลมรถถังที่ไหน
เนี่ยผมเจอเกียร์ในท่อนี้ครับ ในท่อนี้เลย
อ๋อ เบทเทิลเกียร์ครับ
ไม่ใช่ครับ
ที่ผมเจอของดีครับ
คันนั้นหรือเปล่าคันที่ว่ามันมี อ๋อนี่ไง
นี่แหละ BMW
เยสคันนี้เพิ่ง drop นี่หว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพิ่งเจอมีถังน้ำมันด้วย
ดูถังน้ำมันไปครับโอ้แต่ไอของด้านข้างนี่หายละ
ดูถังน้ำมัน
ภาพรถก็ดูดีเยอะ
ใช่ครับ
มันบวกเยอะนะเนี่ยมันมีตั้ง3 ชิ้น
อืม
เบสด้าของผมวันนั้นนะโอ้โหเห็นไหมที่ผมเอาไปให้คุณสไปซ์ใส่ถุงดูอะครบทุกชิ้นเลยนะเกือบครบอะ
มันคืออะไรครับ
ขาแตกเลย รถแล้ว
อ๋อแล้วมันทำไมเลยครับ หายเหรอ
ครับผม
อืม
ฟิวแบบสายลม
ปลิวตามสายลม อ๋อรถปลิวเหรอ
ครับผม
นั่นน่ะดิเกมนี้รถชอบปลิวอยู่ด้วยครับเหมือนกับชอบบินหนียังไงไม่รู้ นี่ได้ โอ้อะไรครับยิงกระต่ายยังไม่โดนครับตรงนี้ครับดูครับดูฝีมือครับ ซึบ โดนตรงนี้ก็แปลกแล้วครับเนี่ย โอเคครับ <laughs> ลาขาด
หาเย็บตีนะ
ครับมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
อันนี้มัน
นำเลยครับนำเลย
เนื้อผมมีครับผมแต่ว่ากลายเป็นผงนะครับจะเอาไหมฮะ มีอยู่ชิ้นเดียวหมดแล้วด้วยเนี่ยกลายเป็นผงไปแล้ว
ของผมมันกลายเป็นน้ำแข็ง กินได้ไหม
เป็นน้ำแข็งต้องเอาไปย่างก่อนนะครับถ้าเกิดกินนี่เลือดลดนะครับ ค่าความหนาวเฮ้ยกระต่ายอย่าฆ่าเขาตัวเดียว
เฮ้ยกระต่ายครับ
โอ้ <laughs> อีกแล้ว
ได้เนื้ออีกแล้วเนื้อน้ำแข็ง
น่าสงสารมาก ถ้าตายนี่โคตรอนาถเลยครับกระต่าย เดี๋ยวครับรอเขาก่อนครับเขาหนาวอีกแล้วครับ
เขานายแล้ว
ย่างย่างกินกันเลยครับ
ผมเข้าใกล้นี่ร้อนนะครับเนี่ย ใส่ชุดหนาเนี่ยครับขึ้นฮอตมาแล้ว
ถ้าไปทะเลทรายนี่ผมว่าต้อง ครีมกันแดดนะครับลองครีมกันแดดเพื่อกันหนาวได้
ใช่ นี่กระต่ายน้อย ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโดนเอ้ยมันก็ติดบั๊กวิ่งอยู่ด้วย ประมาณนี้มั้ง แน่โดนขอเนื้อเหอะตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะ ถ้าเกิดยังไม่ได้เนื้อนี่ผมว่าอาจจะตายก็ได้ <laughs> โอ้หนัง พออยากได้เนื้อเสือกได้หนังพออยากได้หนังเสือกได้เนื้อสลับกันหมดเลย อะไรก็ไม่รู้ นกช่างมันก่อนครับเอากระต่ายก่อน ซึบโอ้โห ยิงลอดใต้ไข่กระต่ายเมื่อกี้เห็นเลย เอ้ยนี่แน่เฮดช็อต เป็นขนนกอะเปล่า ไม่ใช่ฮะหนังเก็บไว้ก่อนละกันนะงั้นหนัง ขนนกนี่หายากนะครับเนี่ยบอกเลย เย้ย ใครปา ใครมันยิง จะฆ่าตูทางอ้อมเหรอเนี่ย ไม่ใช่ดิทางไกล <laughs> ต้องพูดให้ถูกต้องยิงทางไกล
ก็เลยว่าจะลองไปเล่นก่อนแป๊บหนึ่งก็ไปกินข้าว ไม่ได้กินข้าวเนี่ยเช้ากินแบบเผื่อไปถึงกลางคืนเลย
ระวังโรคกระเพาะจะถามหานะครับ
โอ้โหโรคกระเพาะนี่เป็นโรคแบบไหนครับเป็นโรคกลมๆหรือว่าโรคแบบดวงจันทร์หรือดาวอังคารครับ
เฮ้ย เหนื่อยใจ งง <laughs> ผมนี่ถอนหายใจเลย โลกบนดวงจันทร์นะก็ได้
นี่โดนพื้นครับ
ครับกระต่ายมัน
กระต่ายตัว เดียวแม่งล่านะคน
ถ้าเกิดเรายิงพลาดแล้วเนี่ยมันรอดแน่นอนเลยครับ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ล่าทั้งนกบ้างกระต่ายบ้าง
นกแผนนกแผน โดนโดน ได้
ซ้ำ ซ้ำยังไม่โดน นี่อีกตัวหนึ่งชุบชิบ
ได้อยู่อะไร กัน ครับ
ยิงไม่โดน ตนุเหลือ50แล้วล่าเยติอุ้ยกระต่ายวิ่งตัดหน้าเลยเจ้าช่างกล้าท้าทาย
เซิร์ฟนี้รู้สึกว่ามีเด็กเสียงเราตอนนี้
ท้าทายมาก <laughs> นี่ได้เนื้อแล้ว ว้าว
สร้างอีกแล้ว
โอ้ได้เนื้อแล้วครับ
ก็
กว่าจะได้ สุกช้าจังวิ <laughs> เริ่มฮอตแล้วด้วยตอนนี้ เริ่มร้อน อยู่ในเขตเมืองหนาวเนี่ยยังร้อน งำ เคี้ยวแบบสะใจ อ้าว แน่เล่นกายกรรมด้วยฟึบ หลบตามซอกตามตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆ เฮ้ยนี่ไงรถ โหคันนี้
เป็นไรแล้วผม
คุณภาพดีมาก
เดี๋ยว
มีเบาะมีถังน้ำมันด้วย อ้าวถังน้ำมัน มันอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย รถคันนี้นั่งได้3คนครับคันเนี้ยมันมีเบาะด้วย นะครับรถคันเนี้ย
ฮะต้องคันไหนครับ
คันนี้ครับเนี่ยมันจะมีเบาะด้านหน้าด้วยครับผม มันจะมีแบบเป็นของเสริมอะตรงตู้ครับตู้คอนเทนเนอร์ที่ใกล้ๆกับโดมอะ นั่นนะครับคันเนี้ยมันนั่งได้3คนครับด้านหน้าด้วย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ใช่เปล่า
แม่งจะออกไปยังไงอะคันเนี้ย ต้องออกทางนี้เนี่ย
เออใช่ออกทางนี้ครับขับเลี้ยวขวาไปเลย นี่ครับลองดู <laughs> ดูรถเนี่ยครับนั่ง ฟินาเล่
เฮ้ยเจ๋งอะคันเนี้ย
คันนี้เจ๋งมาก
เราก็ใช้แค่สองคันพอเออเรามีห้าคน
ใช่ตอนนี้มีเตรียมพร้อมแล้วครับ
เฮ้ยเอายางมาด้วยเหรอโอ้ยเจ๋งว่ะ
เยี่ยม แล้วมีเครื่องยนต์หรือเปล่าครับ โอเคน่าจะไม่มี
ขอน้ำมืดไปแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอด้วย ขอนั่งหน้าขอนั่งหน้าขอนั่งหน้านะ ฟึบ
ไอ้โคราชคนเขาผิงไฟทางนู้นนะครับ
เนี่ยครับลองดูเดี๋ยว <laughs>
โอ้ยเดี๋ยว
เท่เลย
เท่ คลาสสิก
คนหน้านี่ดูเหมือนดูจับกลัวมากอ่ะ
เป็นของบูชายันเลยเนี่ย บูชายันพระเจ้า ลองโดดขึ้นรถมาได้หรือเปล่าครับ
ผมขึ้นไม่ได้
ลองกระโดดขึ้นรถดูนะลองเกาะมาดูครับ
ผมขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
โดดเกาะรถมาดู ลองขับไปดูครับล่วง
เฮ้ยไม่ได้
โอเคงั้น ผมเดินกับเขาเองก็ได้ครับ ไป หรือคุณจะนั่งลองนั่งดูครับ <laughs> โอเคนะครับซึ่งการขับรถนะครับของเซิร์ฟนี่มันอาจจะมีอาการอย่างนี้ครับแบบกระตุกกระตุกบ้างนะครับเพราะว่าเซิร์ฟไม่เสถียรหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่เน็ตผม นะครับอาจจะมี ping นะครับ โอเคเดี๋ยว <laughs> เราดูเดี๋ยวอยากคนให้เลือด ในเรื่องเมดแม็ก แป๊บหนึ่งนะผมขอดู player ก่อนครับ ดูคนเล่น นี่คริส อยู่ พีมอยู่ครบครับผม แต่หายไปไหนก็ไม่รู้ นะครับเพราะว่าเมื่อตะกี้เซิร์ฟมันรีครับผมแล้วก็เจอกันแค่2คนนี่แหละ เจอแค่คนเดียว โอเคถึงบ้านแล้ว นี่ครับลงแบบคลาสสิก โหกล่อง ใครแม่งมาค้นซะเละเทะเลย แต่ก่อนอื่นขอย่างกินก่อนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว ย่างเนื้อกินครับ ตรงนี้มีถ่านนี่หว่าทำไมไม่ใช้ช่างมันเถอะ นี่มี ขนเยติด้วย
แต่ต้องตั้งอีกตู้แล้วครับเนี่ย
<laughs> ตู้มันล้นแล้ว โอเคโอ้ย่างเสร็จสักที รอตั้งนาน มัม โอเคครับสำหรับเกม Hurtworld Part นี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับไปต่อ part หน้านะฮะ